เราก็ไม่คิดว่าเราอยู่กับเขาแล้วมันน่ารักขนาดนี้แต่พอมาดูสิ่งที่แบบ
อืม
คนอื่นเขาเก็บภาพไว้เก็บวิดีโอไว้อย่างเงี้ย
เออ
เออน่ารักบางอันเรายังชอบเลย
อืม
แล้วยิ่งอันไหนที่ใส่เพลงเข้าไปนะโหผมนั่งดูแล้วผมก็เขิน แล้วบางทีผมติดเพลงเพลงนั้นไปเลยนะ
เออ เออ
มีเพลงนึงที่ผมเคยฟังมันเป็นเพลงว่าเธอเชื่อในพรหมลิขิตไหม
เออ อืม
ผมฟังปกติผมไม่อินผมก็ไม่ได้แบบเชื่อเรื่องพรหมลิขิตนะแต่พอผมฟังแล้วผมดูคลิปตัวเอง
เออ เออ
เอออินว่ะ
เออไม่เคยเห็นคนที่อินกับอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะปกติผมเชื่อในสิ่งที่เราลิขิตเองมากกว่าแต่ว่า
เออ เออ
ก็ไม่เสมอไปนะครับบางครั้งอย่างเงี้ยอย่าง
อืม
มาเจออะไรแบบนี้ก็เออ หรือว่ากูเชื่อในพรหมลิขิตบ้างวะแต่ว่าแค่ความคิดแวบหนึ่งนะครับพอดูคลิปอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
ใช่
แต่แบบ moment ที่เราทำอย่างเงี้ยอย่างเราทำให้บาสเงี้ยมันก็เป็นออกไปโดยธรรมชาติอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับมัน
รู้ตัวหรือเปล่าว่าทำตัวน่ารักกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ไม่รู้ครับเพราะว่าทุกสิ่งที่ทำไปก็คือ ธรรมชาติเหมือนอยู่ด้วยกันปกติอะไร